สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเป็นที่ทำน้ำแข็งใส อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นน้ำแข็งที่ทำน้ำแข็งใสแบบเด็กๆอ่ะนะฮะ ซื้อมาให้เด็กๆที่บ้านทำนะครับ ใครคิดจะซื้อมาแล้วเอาไปทำขายเป็น กิจลักษณะจริงจังเนี่ย อันนี้ไม่แนะนำเลย ราคาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ เพราะว่าพอเข้าเดือนเมษาปุ๊บเนี่ยมันร้อนมาก แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆส่วนใหญ่ปิดเทอมนะครับ ก็เลยหากิจกรรมให้เด็กๆทำที่บ้าน แทนการดูโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตช่วยได้บ้างนะครับ บางทีก็ห้ามไม่ได้เนาะ หรือว่าคั่นเวลาได้บ้างก็ยังดีนะก็เลยซื้อ อันเนี้ยหลายคนเห็น ที่เขาขายกันก็เลยเอามาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วมันมันมันใช้ยังไงนะครับ เป็นมินิรีวิวแล้วกันเนาะ ไอ้ที่ทำน้ำแข็งใสเนี่ยมันไม่ได้ให้มาเป็นอย่างนี้เลยนะ มันอยู่ในกล่องแบบนี้มาแล้วก็แยกชิ้นส่วนมานะครับ อันนี้กล่องของมัน นะ <laughs> ฮะ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูก่อนว่า ถ้วยนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นถ้วยใสๆที่เขาให้มาอย่างนี้ เนี่ยถ้วยคล้ายๆถ้วยตักของหวานทั่วไปอะไร นะครับ อ่า ผมจะให้ดูกัน นี่ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะให้มาเป็นท่อนๆอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็น ใบมีดเห็นไหม ใบมีด มันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นเครื่องนะครับ มันไม่ได้มีระบบไฟฟ้าอะไร ส่วนอันนี้มันก็จะเป็น ที่หมุน เดี๋ยวก่อน เอาออกก่อน เนี่ย มันจะเป็นแกนอย่างเงี้ย มาให้ เราต้องเอามาประกอบเองก่อนนะครับ มันจะเป็นแกนหนึ่งอัน มีฝาหนึ่งอัน มีสปริง นะครับ สปริง แล้วมีแกนเนี่ย แกนที่เอาไว้สำหรับกดน้ำแข็งเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นหนามๆตะปุ่มตะปุ่ม อันนี้ เป็นเหล็กค่อนข้างแข็งแรงเลยล่ะ แล้วก็เวลาประกอบเราก็เอาสปริงเนี่ยใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้เราก็ให้ นี้ถือไว้เนาะ แล้วก็หมุน ตัวนี้เข้าไป อ่า อ่า หมุนให้มันแน่นๆเลย มันก็จะอยู่อย่างนี้ อ่ะ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะหมุนอย่างนี้นะ ขอโทษทีมันผิด <laughs> เราจะต้องเอาฝามันใส่ไปก่อน นี่นี่นี่ฝามัน ว้าย เดี๋ยวนะครับ อ่า มีฝามันใส่เข้าไปนะครับ แล้วเรากดนี่ไว้ให้แน่นๆ แล้วก็อันนี้ถูกละโอ้ย อ่ะ หมุน หมุนอย่างนี้อืม มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ อ่า แค่นี้เองไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วน้ำแข็งที่เอามาใส่เนี่ยอันนี้เป็นน้ำแข็งก้อนที่ผมทำเองมันควรเป็นน้ำแข็งแบบตันนะ เนี่ย ไม่ควรเป็นน้ำแข็งหลอดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกเนาะนี่ผมก็เอาน้ำแข็งแบบ ใครไปซื้อน้ำแข็งเซเว่นก็ได้แต่ขอให้มันเป็นแบบตันๆน่ะ ไม่ใช่มีรูตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวผมขอน้ำแข็งออกมาก่อน อ่าได้น้ำแข็งมาแล้วผมใส่ไปสองก้อนนะครับ ผมใส่เข้าไปสองก้อนแล้วก็ทีนี้ผมก็จะเอาอันเนี้ยลงเข้าไป ฝานี่มันจะมีตัวล็อกอยู่นะ ล็อกกับตัวนี้ แล้วก็ <coughs> เล็งให้ดีแล้วก็เดี๋ยวเราจะล็อก ปึ๊บ นะเห็นปะ พอเราหมุนล็อกแล้วมันก็จะอยู่ละทีนี้เราก็จะใส่แล้วครับ โต๊ะควรเป็นโต๊ะที่มีความมั่นคงนิดนึงนะผมเอาโต๊ะ ลูกมาทำมันอาจจะ ไม่ค่อยมั่นคง ลักษณะน้ำแข็งที่ออกมามันจะเป็นคล้ายๆน้ำแข็งบิงซูอ่ะมันจะ นุ่มๆหน่อย เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่ มันจะเป็นน้ำแข็งนุ่มมากอะนะครับลองหาขนมปังหา เฉาก๊วยนะครับมาให้เด็กๆได้ลองทำกันช่วงหน้าร้อนเนาะ อ่ะโอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่นี่ครับเห็นปะ ก็พอทำให้น้องๆทำเล่นได้ที่บ้านอยู่นะครับอันนี้ลองไปดูใน Shopee นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่าเครื่องทำน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้แบบประมาณเนี้ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เนาะ ลองไปหาดูนะฮะอันนี้เป็นมินิรีวิวนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ บาย